สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 24 นะครับ เดือน 6 มิถุนายน 2565 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออกทุกคืนทุกคืนเลยนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ 2 ยามครึ่ง ของเวลาประเทศไทยนะครับ ทุกวันทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจคนละติ๊กคนละติ๊กเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ได้เฮได้กรีดตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งนะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเมื่อวานนี้หลุดนะครับ ขออภัยด้วยนะ หลุดทั้งสองโจรเลยเมื่อวานนี้สุดยอดเลย ไปหาสาเหตุแล้ว ว่าทำไมถึงหลุดอ่ะ รู้สาเหตุแล้วล่ะ สาเหตุที่หลุดก็เพราะว่าให้ไม่แม่น ประมาณนี้ให้ไม่แม่นเลย VIP tammada เนี่ย เสียศูนย์ทำให้สมาชิก เป็นลมสลบเสียเงินประมาณนี้วันนี้สมาชิกก็ มารับคืนกันแล้วกันนะครับ มาเอาคืนนะช่อง vip tammada ก็จะมาลงให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เอาคืนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ เด่นดาวโจนส์ VIP คืนนี้ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 เน้นที่ 4 กับ 5 นะครับ ฟันธงที่ 4 นะครับ 4 นะ 41 43 45 47 49ทำไมเยอะจัง เอา 42 กับ 46 46 นะครับ 42 กับ 46 นี่นะครับ ประมาณนี้ตัวเน้นก็เยอะหน่อยนะ กันไว้ ส่วน 5 5 1 5 2 5 6 5 7 5 8 นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวกันคือ 3 นะครับ กันนะ ลูดวิ่งนะครับลูดบนลูดล่างนะครับ บนล่างนะ บนล่างนะครับรูดบนล่างก็3 กับ 4ก็แล้วกันนะครับ3 กับ 4 นะ ครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับได้ทุนคืนนะวันนี้นะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงนะครับประมาณนี้ขอขอบพระคุณมาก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  เฮงเฮงเฮงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เที่ยงคืนครึ่งได้เฮได้กรี๊ดนะครับ